สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สบายดีตอนแรกนะพี่น้องคือมื้อนี้กะสนิมไม่ได้ไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยสนิมสิมาเฮ็ดเมนูอัน ซุปหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้นะหน่อไม้กะ อีแม่เพิ่นเอามาแต่หน้ามื้อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยอันสิไปอันเผาหน่อไม้ก่อนพี่น้องก่อนไปสนิมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้สาวนิมสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวนิมในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนิมในคลิปต่อไปนะ อันนี้ก็คือหน่อไม้ที่แม่เพิ่นเอามาแต่หน้ามื้อเช้านี่พี่น้องเดี๋ยวค่อยสิไปเผาก่อนพี่น้องเอ้ยเผาอยู่แต่ทางนอกพุ่นละ ค่อยดังไฟอยู่แต่ทางนอกหน่อไม้ค่อยกะสิเผาอยู่นี่ละพี่น้อง หน่อไม้กับหน่อไม้กระซะพี่น้องเอ้ย ก็ ฮ้อน ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องเนาะ ทางนอกมันน่ะไฟไหม้แล้วพี่น้องแต่ทางในมันน่ะ ยังไม่ทันสุก สุกละอันนี้นะพี่น้อง ตอนนี้ก็สุกแล้วพี่น้องหน่อไม้เฮากะ ข้างในมันทันได้ไหม้พี่น้องไหม้แต่เปอะมัน หลังจากเผาแล้วค่อยกะสิมาใบพี่น้องเอ้ย ใบแล้วจังล้าง เผาไหม้พุ่นละพี่น้องเอ้ยจนดำหมด ฮ้อน หลังจากใบแล้วแล้วกะค่อยก็สิได้มาล้างพี่น้อง ตอนนี้ค่อยกะล้างแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิมาขูดก่อนพี่น้อง ขูดให้มันเป็นเส้นแลบๆ เส้นแลบๆบางๆ
คนคอย
จะอ่อนมันงามเนาะ
เมื่อนั้นไปเอาเมื่อนั้น
เดี๋ยวเผามา
โอ้ยเอาไปได้ไปฟังกัน
เฮียว
ทำมึงไปให้
ไก่เอาอีมันตาว่า จะเลิกนานแม่ ชมนี่ล่ะก็คือ เชื่อคือไปเอาผักบุ้งน้ำมันจ้ะ ไปเพื่อมือล่ะ
ไปโซ่บ้านไม่ชื่อไม่ใช่โซ่ไปเอา มันไปส่งมันไปเอาให้พอ
เอาพี่ไปหามันยังได้หลายก็ได้เนาะ
โอ้มันเชื่อมเอาอะไรก็ไปหลังแล้วเขาดูมาดูมาเตยบุญโซ่คนก็จักเต็มอยู่ เอาทางไหนพี่
เอาไปว่านนี่ก็ได้ถ้วยนึง
ทางไหนพี่บอก
คือตอนนี้ค่อยกะ ขูดแล้วแล้วพี่น้อง ขูดให้มันเป็นเส้นแลบๆแล้วแล้วก็ สิมาต้มพี่น้อง แป้งโน่แล้วก็น้ำตาลคือเก่าพี่น้องเพื่อให้มันจืดไว้เนาะ สิไปต้มก่อนพี่น้อง ค้างปะไว้พี่น้องเอ้ยต้มจนกว่ามันจืดพุ่นละจังมา ปั้นน้ำมันพี่น้อง คือตอนนี้กะ ฟดแล้วพี่น้องฟดแต่หึงๆพุ่นละค่อยต้มปะไว้เป็นชั่วโมงพุ่นละพี่น้องเอ้ย มันก็น่าจะจืดแล้วพี่น้อง เพราะว่าค่อยต้มแต่ดนแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยสิมาเย็นน้ำก่อนพี่น้อง หลังจากเย็นน้ำแล้วค่อยก็สิมาซื้อน้ำยานางพี่น้อง แล้วก็โหสิไข่ ซื้อเกลือแป้งโน่คือเก่า มีมีผักอีตู้เซอร์พี่น้องเอ้ยถ้าซื้อผักอีตู้ก็ หอม แต่ค่อยมี ก็เลยไม่ได้เซอร์ ไปค้างหม้อก่อนพี่น้อง เฮ็ดซุปหน่อไม้น่ะหลายขั้นตอนพี่น้องเอ้ย หลังจากค้างหม้อหน่อไม้แล้วก็ค่อยก็สิได้ไปจี้อันมาคิดพี่น้องหอยมาคิดจี้ ขอบใจเด้อ ผักบงพี่น้องเขาจะเอามาให้ แล้วแล้วพี่น้องค่อยสิไปจี้ก่อนพี่น้อง อืม ตัวนี้ก็สุกแล้วพี่น้อง จากสุกแล้วก็ค่อยก็สิมาซุปหน่อไม้พี่น้องวันนี้นะ เผ็ดสดกับพี่จ้ะ เสื้อเกิร์พี่น้อง กระตัก เสื้อหน่อไม้ กับเบอร์ผัก ผักที่เราเตรียมไว้แล้ว แต่ไม่มีผักหอมพี่น้อง ข้าวโคพี่น้อง ถ้ามีง่าก็เสื้อง่าก็แซ่บพี่น้อง อืม ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง พอสมาตักสิโถยกันพี่น้อง คือแนวอยู่แนวกินกันแล้วแล้วเนาะพี่น้อง หลายเมนูพี่น้องมื้อนี้นะ อันนี้ก็คือซีนควายพี่น้อง แกงเห็ด
มาโหยังก็ ตัว มาแล้วผมยังดู
มาเด้อพี่น้องหนึ่งข้าวแรงน้ำเดียว
อืมพี่ยัง อ่อนนะหัว เอาสระอยู่
ก็จะไปสิ
เลือดดำๆหนังมันบอก
ยังไงพวกโบยพายเลย เจ้าหลัดนี้สิ เฮ็ดอันนี้ให้ดินทั้งหมดบ่
เฮ็ดไข่เนาะหนูวนเอาละ เฮ็ดไข่ ขบวนเคยเอาหน่อย เอามันใหญ่มันใหญ่
เลิกไปเยอะไปเลย
อืม
หน้าไม่เฮาเฮาได้ว่าเฮาเนี่ย
แบบ สัมผัสเนี่ยครัว
ตุ๊ไอ้พักบัวพายเนาะ มันต้องทำให้งาม
มีโดนรถภูมินี่นะ
ฮะ
นี่โดน
เพิ่มหน่อยหน่อย เอาจะเคยเอา
นี่
ขอโทษก็หลังหน่อย
ไอคลิปนี่เห็นบอก
เฮ้ยโต๊ะมัน เขาก็เคยกว้างแล้วเนาะข้างบน งามเนาะ
มันตกกวาง
มาเพราะอย่างนี้เอามาเนาะ
อืม เฮ็ดเอาไปดู เปิดดีแล้วนี่ไหม กกมันก็ได้
เพราะมันโป่ง แห้งเด็ดแห้งโป่ง
ขึ้นมาห้องก็จะกินเป็นทาน มีเขาหาย
มาเข้าไป
มาเนาะ เอามาอืม
ฮะฮะฮะ
มันต่อไปอ่ะ
เรื่องบุกดิกเนี่ย
ก็กระดาษนี่นะเอามาเขา เรื่องบงของมาเลย
กระดาษก็มีเหมือน
หวาน
ไม่ชอบกินมันเนี่ย นี่มากินอ่ะ
นี่ย ถ้าเขาเชื่อพลังมันไปสมมติ
ใช่ไหมบอกเขาแล้วไม่เอาไม่อยากกิน มันจะต้มในนี่ นับกระดูก
อืม
มาแบ่งเขาจริง
คือเอากิน
ยังบ่
ๆเอาให้เนี่ย
ยังไงบ่
เนี่ย
นี่นี่ต้มเลย อ่าชิ้นเป็น นี่เนี่ย เก่งจริง
เอาจะให้หมอนเดี๋ยว คนมา
นี่นะ เอาละเอาละ สดจะพักแบบนี้เนาะ
มันเหรอ
มีมันโลกหาแซ่บได้กินเลย
อืมแซ่บด้วย
เนี่ย
เรื่องพันห้าภาษา
ลืมเลย อืมนั่นนี่
แซ่บเลย บอกว่าแซ่บ
คำว่าเสีย ก็ให้กันจนหมดแล้ว
น้องกินก็คือมันอยู่มาแซ่บ
เนาะซื้อไปเลยอีซื้ออื่นซื้อกระเตง ซื้อบักทางเงอี
เออก็ยังหาเอามา ปรุงแล้วบ่
เตะสักเอามาเนาะ
เออพอ
เอากระเตงผมอืมเตะเขาอีก สักคะแนนอ่ะอีก
ไปพร้อมไปเชิญน้อง
เนี่ยเธอแบบ
สแกนนะ
แล้ว
อืม
เออ เพื่อเพื่อกิน
ว่างหาวันเนี่ย
อืม มันมีใครนั้นก็ไม่ขายเลย
มือขนาดเลย
เอ๊ะ มันก็แซ่บ
อืม เป็นกระเทียม
ลิงเข้า
แต่
เยอะอันนี้เอา
แล้วมึงทำงานอยู่หนักหัวควาย
โอ้
ตาน้ำมาหาควาย อีตามีบอกกับไพ่ ว่าจะสูบยาได้ กะอ่าน บอกให้นะ
เหลือ
ในควายอยู่ เขาเราเขาหันเนี่ย เราสูบกันอยู่
อืมนั่นค่ะ
มีโบ เอาเสื้อของตาอยู่
ชุบน้ำมัน
ซุปหน่อไม้ยังหมดละ แซ่บกว่าหมู่
แกงให้ดินค่ะ แกงให้ไข่รสใหญ่ก็ไม่ผ้า
แกงเห็ดผสม เห็ดเพาะเห็ดดิน
โพดเลยค่อยอ่อนอ่อนเลยไข่นะ
มีน้ำพักเนาะ
เอามาว่านนี่เด้มาพัก
ยูเซอร์ ยูเซอร์นั่งเลย
นี่
ยูเซอร์หมดมัน
เหรอ
เดี๋ยวพักนะ
บ่ บัดละคำเฮ็ดกะ
ตัวนี้ใช่ป่ะ เอานี่